สวัสดีครับผมนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องของการบริหารจัดการกับการระบาดใหม่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศของเรานะครับ เรื่องแนวทางของการแก้ปัญหาโควิดในช่วงการระบาดใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสาม ถึงปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการระบาดใหม่ในประเทศนะครับ ที่ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับการระบาดในรอบแรกซึ่งประเทศไทยเคยใช้เวลาในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้อยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ภายในสองเดือนในช่วงมีนาและเมษาหกสามนะครับต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยหนึ่งวันจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนนะครับพฤษภาและถึงกันยานะครับไม่ปรากฏผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเลย ก็มีเก้าจังหวัดกำแพงเพชรชัยนาทตราดน่านบึงกาฬพิจิตรระนองสิงห์บุรีอ่างทองที่ปลอดเชื้อตลอดปีที่ผ่านมาทั้งนี้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงของพวกเราทุกคนทุกภาคส่วนภายใต้มาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาดังกล่าวจนถึงทุกวันนี้ แล้วเราก็เริ่มจะปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับชีวิตวิถีใหม่ที่เรียกว่า New Normal นะครับผมก็อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ตั้งข้อสังเกตร่วมกันว่าเมื่อปีที่แล้วเพื่อความไม่ประมาทเจ็บแต่จบเราเลือกการล็อกดาวน์เพราะเราและชาวโลกต่างก็ไม่รู้จักโรคระบาดนี้มาก่อน แต่ก็เป็นการล็อกดาวน์ที่ค่อยเป็นค่อยไปตามจังหวะและเวลาที่เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดทั้งจากภายในและภายนอกประเทศโดยคำนึงถึงความสมดุลเรื่องสุขภาพกับปากท้อง และเราก็ประสบความสำเร็จนะครับในขณะที่หลายประเทศไม่กล้าปิดประเทศหรือตัดสินใจเมื่อสายไปนะครับ สุดท้ายก็ต้องล็อกดาวน์อยู่ดีจนทำให้ไม่สามารถจะควบคุมโรคได้ จนถึงทุกวันนี้เกิดการระบาดระลอกที่สองและระลอกที่สามซึ่งก็สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ต้องดูต่างประเทศด้วยเราคนไทยนั้นได้มีคติภาษิตอยู่แล้วว่าเจ็บแล้วต้องจำเราจะบันทึกทุกอย่างเป็นบทเรียนเป็นสถิติแล้วเราจะต้องวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้เกิดการเรียนรู้เชื่อมั่นว่ารู้จักกับการรับมือโรคนี้มากขึ้นและปรับการใช้มาตรการต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดโดยจะต้องตั้งอยู่บนหลักวิชาการและบริบทของประเทศไทยนะครับซึ่งแตกต่างกันทุกประเทศมีความแตกต่างกันหมดนะครับทั้งคนทั้งพื้นที่ประชากรยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะปิดสถานประกอบการใดก็ย่อมจะต้องพิจารณาจากตัวเลขสถิติที่จะสะท้อนการแพร่ระบาดของโรคสบคเราพบว่าการแพร่ระบาดร้อยละสี่สิบมาจากในชุมชนตลาดร้อยละสี่มาจากสถานบันเทิงร้อยละสามมาจากบ่อนการพนันในขณะที่ร้านอาหารมีตัวเลขไปถึงร้อยละหนึ่งโดยตัวเลขแบบนี้ก็จะสะท้อนออกมาเป็นข้อกำหนดเป็นมาตรการของสบคในปัจจุบันทั้งสิ้นหลายคนอาจจะกล่าวอ้างว่าปิดตลาดแต่ไม่ปิดห้างสรรพสินค้าเอื้อเจ้าสัวไม่ใช่เป็นความจริงเลยนะครับเป็นการกล่าวหาที่เลื่อนลอย ไร้ตรรกะไร้ข้อมูลโดยสิ้นเชิงนะครับนอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่าครั้งนี้รัฐบาลสามารถเลี่ยงการล็อกดาวน์ทั้งประเทศได้โดยเราหันมาใช้การแบ่งเป็นโซนพื้นที่ และกำหนดมาตรการควบคุมให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของพื้นที่ในแต่ละระดับมีการกระจายอำนาจในการตัดสินใจและกำหนดมาตรการต่างๆในแต่ละจังหวัดให้กับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนะครับที่เขาสามารถมองเห็นปัญหาและพิจารณาจากปัจจัยเสี่ยงได้ละเอียด สอดคล้องกับความเป็นจริงในแต่ละพื้นที่ตอบโจทย์ได้มากกว่าเดิม วิธีนี้ช่วยลดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของชาวชุมชนนะครับและจะลดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมได้มากสำหรับศบคเราก็จะมองในภาพใหญ่นะครับได้แก่การแบ่งจังหวัดออกเป็นสี่ระดับตามจำนวนผู้ติดเชื้อประกอบกับการควบคุมการแพร่ระบาดก็ได้แก่พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงพื้นที่ควบคุมสีส้มพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวเพื่อให้แต่ละจังหวัดไปกำหนดมาตรการให้มีความระดับความเข้มข้น สอดคล้องกับพื้นที่ในสีต่างๆนะครับก็ในเรื่องเช่นหนึ่งการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกและการสอบสวนโรคสองการปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงสามการค้นหาและจับกุมกลุ่มบุคคลที่มั่วสุมทำผิดกฎหมายสี่มาตรการควบคุมในการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกพื้นที่ห้าระดับการควบคุมการเข้าออกของบุคคลและยานพาหนะ หกการอนุญาตการงดกิจกรรม ที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากและเจ็ดการแนะนำให้ work from home เป็นต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าในอนาคตอันใกล้นั้นเราจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันแต่ก็เป็นเพียงมาตรการเสริมในการป้องกันและควบคุมโรคนะครับแต่มาตรฐานของเรา ดี เอ็ม เอช ที ที ยังคงจำเป็นแล้วก็ถือเป็นมาตรการหลักของเราทุกพื้นที่การ์ดไม่ตกมีวินัยทำอย่างเต็มที่เช่นเคยนะครับ D ก็ได้แก่ distancing เว้นระยะห่างระหว่างกันหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น M ได้แก่ mask wearing นะครับสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเสมอ H hand washing ล้างมือบ่อยๆจัดให้มีจุดบริการเจลล้างมือที่ทั่วถึงเพียงพอ T temperature check นะครับจุด ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและสังเกตอาการตนเอง T ไทยชนะนะครับการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะทุกครั้งแต่ถ้าให้ดีกว่านั้นควรติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคนนะครับช่วยกันนะครับจะติดตามได้ง่ายถ้าทุกท่านติดตามรายการการรายงานสถานการณ์จากศบคอย่างใกล้ชิดทุกวันจะเห็นว่าวันนี้เราก็มีการพัฒนาการไปในทางที่ดีนะครับยังอยู่ภายใต้การควบคุม มาตรการอะไรก็ตามที่ใส่ลงไปก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ผลในวันรุ่งขึ้นเราจะมีวงรอบในการทำงานและการประเมินผลนะครับรอบละประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันโดยช่วงแรกของการระบาดใหม่อาจจะหนักหน่วงกว่าปีที่แล้วเพราะเกิดการระบาดในกลุ่มแรงงานต่างด้าวงานรื่นเริงที่มีเครื่องดองของเมาและบ่อนการพนันนะครับซึ่งเราก็ได้ระดมสรรพกำลังติดตามสอบสวนโรคทุกคนนับพันนับหมื่นอย่างไม่ลดละนะครับ ต่อมาก็มีการปฏิบัติเชิงรุกมากขึ้น เข้าไปตรวจในโรงงานในตลาดชุมชนที่มีความเสี่ยงนำแนวทาง Bubble and Seal นะครับคือเจอเคสที่ไหนก็กักกันที่นั่นขีดวงให้อยู่ สร้างแนวกันชน บับเบิลนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกนอกพื้นที่เช่นในโรงงานต่างๆในสมุทรสาครเราใช้วิธีนี้ซึ่งได้ผลมากนะครับโรงงานใดที่แรงงานติดเชื้อกันมากแต่ไม่แสดงอาการเพราะส่วนใหญ่แข็งแรงก็ทำ bubble seal ไม่ต้องปิดโรงงานแต่ปรับเป็นพื้นที่ที่ควบคุมดูแลกักกันทำงานต่อไปได้นะครับใครป่วยก็แยกออกมาโรงพยาบาลสนามเชื้อก็จะไม่แพร่ออกมาข้างนอกเศรษฐกิจก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องได้นะครับนอกจากนั้นรัฐบาลโดยศบคยังได้ประยุกต์แนวทางนี้ในระดับชุมชนถึงระดับจังหวัดอีกด้วยปัจจุบันเมื่อยอดผู้ติดเชื้อลดลงรัฐบาลได้ปรับการบริหารจัดการให้ยืดหยุ่นมากขึ้นมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมลงให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแต่ก็ยังคงมีการกำหนดบัญชีต่างๆจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไปจนถึงระดับเฝ้าระวังในจังหวัดที่ไม่พบมีการติดเชื้อหรือมีการติดเชื้อน้อยมีจังหวัดแนวกันชนกับจังหวัดที่มีความเสี่ยงที่จะมีการกระจายโรคไปยังพื้นที่อื่นส่วนพื้นที่ที่ถูกกำหนดไว้ให้อยู่ในระดับเฝ้าระวังนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนให้เกิดความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการโดยในแต่ละจังหวัดอาจจะพิจารณาปรับลดหรือเพิ่มความเข้มข้น ของมาตรการการควบคุมแบบบูรณาการตามความเสี่ยงในแต่ละอำเภอได้นะครับเรื่องต่อไปในเรื่องของการควบคุมเฝ้าระวังของหน่วยงานความมั่นคงนะครับท่านก็ลองจินตนาการตามผมไปดูนะครับเราประเทศไทยนะครับเส้นแบ่งเขตแดนของประเทศไทยมีมากกว่า ห้าพันหกร้อย กิโลเมตรส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นแบ่งเขตแดนตามธรรมชาติเป็นภูเขาแม่น้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแนวชายแดนไทยเมียนมาซึ่งยาวมากที่สุดนะครับกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร มีชายทะเลสองฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามันรวมความยาวมากกว่า สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรครอบคลุมถึง ยี่สิบสาม จังหวัดนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดจากการระบาดในรอบนี้ผมก็ได้สั่งการในฐานะเป็นผอ.ศบคนะครับกำชับหน่วยงานความมั่นคงให้บริการควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอดนะครับเราก็จะเห็นว่าฝ่ายที่กระทำความผิดก็มักจะหาวิธีการใหม่ๆหาจังหวะ นะครับ หาช่องทางอะไรเสมอมานะครับเราก็ต้องไล่ติดตามกันนะครับแล้วก็พัฒนาไปสู่ในเรื่องของการเฝ้าตรวจให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ระบบเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนของไทยนะครับเราแบ่งการปฏิบัติเป็นขั้นๆอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบตั้งแต่ยามปกติและเพิ่มดีกรีความเข้มงวดให้มากขึ้นในยามวิกฤตนี้หนึ่งตามแนวชายแดนเราก็ใช้กำลังคนใช้เจ้าที่ตำรวจทหาร จะตั้งจุดตรวจชุดลาดตระเวนเดินเท้าเฝ้าระวังตามแนวชายแดนตามท่าข้ามหุบเขาช่องทางธรรมชาติพื้นที่ห่างไกลผู้คนนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ตามช่องทางจุดผ่านแดนรวมทั้งก็ให้มีการใช้เทคโนโลยีเสริมเช่นใช้โดรนตรวจการทางอากาศและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดินต่างๆแทนคน นะครับที่จะได้เฝ้าระวังได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกฤดูกาลทุกสภาพลมฟ้าอากาศในขั้นที่สองระยะที่สองแนวที่สองนะครับพูดง่ายๆคือแนวแนวแรกชายแดนแนวที่สองคือพื้นที่จังหวัดชายแดนเราก็มอบหมายให้ฝ่ายปกครองตำรวจอาสาสมัครทุกจังหวัดก็ได้จัดให้มีการเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดที่ทั้งกอรมนและหน่วยงานต่างๆได้สร้างขึ้น ก็นับว่าเป็นพลังทางสังคมที่มีส่วนร่วมเป็นยามเฝ้าแผ่นดินช่วยให้บ้านเมืองปลอดภัยด้วยนะครับในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะความมั่นคงโจรผู้ร้าย นะกระบวนการต่างๆยาเสพติดถ้าเราช่วยกันเป็นยามเฝ้าแผ่นดินเนี่ยเราก็จะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันแล้วก็ได้ผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอย่ามัวแต่โทษกันไปกันมานะครับเราต้องริเริ่มเราต้องร่วมมือ นะครับอย่าไปปล่อยให้คนไม่ดีคนชั่วหรือคนทำความผิดโจรผู้ร้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับมาตรการทางสังคมเราก็ต้องมีนะครับในการช่วยกันเฝ้าระวังสำหรับข้อเน้นย้ำทุกพื้นที่สถานการณ์โควิดนี้กระทรวงมหาดไทยเองก็ได้สร้างกลไกเสริมเชื่อมโยงกับศบคระดับประเทศนะครับลงมาถึงกลไกเฝ้าระวังระดับตำบลบูรณาการร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขมีอสมชาวไทยแล้วก็อาสาสมัครแรงงานนะครับที่เรียกว่ารู้สึกจะเรียกว่าอสรนะครับอาสาสมัครแรงงานนะครับและอาสาสมัครสาธารณสุขอสสในกทมนะครับเพื่อจะสร้างโครงข่ายเฝ้าระวังแบบรังผึ้งกระจายทั่วประเทศสำหรับกระทรวงกลาโหมและตำรวจนะครับก็ได้จัดชุดตรวจกำกับดูแลสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ให้มีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ศบคกำหนดเข้มงวดตามระดับของพื้นที่สถานการณ์โดยเฉพาะยิ่งการเร่งตรวจค้นหาจับกุมกลุ่มบุคคลที่มั่วสุมทำผิดกฎหมายซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดและมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดก็ต้องต้องดำเนินคดีส่งฟ้องนะครับหากสถานประกอบการหรือโรงงานใดที่ยังเปิดดำเนินการให้เน้นมาตรการป้องกัน ดี เอ็ม เอช ที ที ที่ว่ามาแล้วนะครับอย่างเต็มขีดความสามารถทั้งในบริเวณโรงงานและที่พักหากไม่สามารถดำเนินการได้ตามกำหนดจะให้พิจารณาหยุดการดำเนินการนะครับสิ่งสำคัญก็คือการลดการเคลื่อนย้ายการสัญจรของคนเพิ่ม work from home แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางโดยเฉพาะเข้าออกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ก็ควรจะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ ให้เจ้าที่ได้ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับสถานะเรื่องต่อไปก็คือเรื่องการตรวจเชิงรุกนะครับหลักการทำงานของผมผมก็ในการป้องกันการไม่ตกและทำงานเชิงรุกในทุกเรื่องที่สำคัญถ้าจะแก้ปัญหาใดๆเราต้องเลือกแนวทางการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนอย่างเช่นกรณีวัคซีนเราก็จะต้องไม่เป็นผู้ซื้อตลอดไปต้องแสวงหาโอกาสช่องทางที่จะเป็นผู้ผลิตหรือผู้สร้างนวัตกรรมด้วยตนเองให้ได้นะครับไม่วันนี้ก็วันข้างหน้าสำหรับการแก้ปัญหาโควิดการทำงานเชิงรุกส่วนหนึ่งของศบคก็ได้แก่การตรวจเชิงรุกควบคู่กับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับสำหรับในเรื่องของการตรวจเชิงรุกบางคนบอกว่าไปตีรังแตนหรือเปล่าทำให้ตัวเลขสถิติผู้ติดเชื้อสูงอาจจะสร้างความตระหนกแต่ผมมองว่าเป็นการดับไฟที่ต้นตอมากกว่านะครับช่วงแรกของการระบาดใหม่ในช่วง สิบห้า ธันวาคม หกสาม ถึง สิบห้า มกราคม หกสี่ เราก็มุ่งเน้นการทำงานเชิงรุกด้วยการไล่ติดตามสอบสวนโรคผู้ที่มีความเสี่ยงนับหมื่นนับพันเพื่อจะปิดโอกาส super spreader ให้อยู่ภายใต้การควบคุมให้ได้โดยเร็วนะครับซึ่งใช้บุคลากรและทรัพยากรเป็นอย่างมากนะครับช่วงต่อมาปลายเดือนมกราคม หกสี่ เป็นต้นมาเราก็จำเป็นต้องเพิ่มมาตรการตรวจเชิงรุกให้มากยิ่งขึ้น เราก็อาจจะพบเคสมากขึ้นแต่ก็ใช้แนวทางดับไฟด้วยแนวทาง Bubble and Seal กักกันโรคให้อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อจะปิดการแพร่ระบาดออกจากภายในโรงงาน ใครป่วยก็แยกออกมารักษาในโรงพยาบาลสนามโดยไม่ไปปะปนกับผู้ป่วยในหรือผู้ป่วยนอกในโรคอื่นๆนะครับที่มีการรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว บ้านเมืองเราโชคดีนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประชาชนส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนสามัคคีกันอย่างเช่นกรณีระบาดหนักในสมุทรสาครนั้นเจ้าที่ในจังหวัดก็ทำงานหนักเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเสียสละกันเจ็บป่วยก็มีนะครับเราก็ได้รับกำลังเสริมมาจากทั่วประเทศเรามีชุดสอบสวนโรคเกือบแปดร้อยคนจากสี่สิบเอ็ดจังหวัดมีทีมเฝ้าระวังค้นหาตรวจเชิงรุกอีกสองร้อยห้าสิบคนจากยี่สิบห้าจังหวัดมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่รับพระราชทานมาแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็มีนะครับในขณะนี้ซึ่งเพียงพอนะครับการทำงานแบบไทยๆเช่นนี้เราถือว่าเป็นจุดแข็งของคนไทยนะครับเมื่อมีภัย เราก็ร่วมมือกันไม่ควรที่ใครหรือคนไทยด้วยกันจะมาดูแคลนคนไทยดูแคลนบ้านเกิดเมืองนอนของตนนะครับส่วนใครที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วสื่อสารออกไปไม่ตรงกับความเป็นจริงผมเชื่อว่าความจริงเหล่านี้จะทำให้ท่านสบายใจและหันมาร่วมมือกับพวกเราและก็คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับประเด็นต่อไปว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมีโรงพยาบาลสนามหรือมีการเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามก็ถ้าหากว่าท่านหรือญาติพี่น้องท่านป่วยโรคอื่นที่ไม่ใช่โควิดนะครับที่ไปรักษาตามโรงพยาบาลในปกติ ท่านจะกังวลไหมครับ ว่าผู้ป่วยเหล่านั้นจะปะปนกับผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ในตึกในอาคารเดียวกันที่มีทั้งผู้ป่วยและผู้มาเยี่ยมไปมาหาสู่กันตลอดวันแม้จะระมัดระวังอย่างดีก็ยังมีความลำบากนะครับถือเป็นความเสี่ยงแม้ไม่ประมาทก็อาจพลั้งเผลอได้โดยเฉพาะยิ่งเป็นอันตรายอย่างมากต่อผู้ป่วยห้อง ไอ ซี ยู ดังนั้นโรงพยาบาลสนามนั้นก็ถือเป็นทางออกหนึ่งที่เป็นสากลนะครับและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนทุกฝ่ายได้โดยโรงพยาบาลสนามจะช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานของหมอและพยาบาล ในการดูแลทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในผู้ป่วยโควิด ให้รับการดูแลอย่างเหมาะสมแยกส่วนไม่ปะปนกันรวมทั้งจัดพื้นที่ให้ผู้ติดเชื้ออยู่ในการควบคุม ไม่แพร่เชื้อไปสู่ชุมชนเพราะเป็นระบบปิดคล้ายๆกับพื้นที่กักโรคนะครับควอรันทีน ซึ่งต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางระบาดวิทยาที่เข้มงวดสำหรับในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแต่ละแห่งก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไปแล้วเพื่อให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกภายใต้การทำงานร่วมกันของกระทรวงสาธารณสุขอันได้แก่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสวสนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบาดวิทยาและด้านการแพทย์กับฝ่ายปกครองท้องถิ่นต่างๆแล้วมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้ที่อนุญาตให้จัดตั้งได้ด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งมีการจัดโซนนิ่งให้ห่างจากชุมชน อาคารมีระบบจัดการน้ำเสียการจัดการอากาศการไหลเวียนอากาศ มีบุคลากรทางการแพทย์ทำงานเป็นประจำและต่อเนื่องเป็นต้นทั้งนี้ก็จะช่วยโรงพยาบาลปกติสามารถบริการประชาชนต่อไปไม่ขาดตกบกพร่อง และชุมชนก็ไม่เสี่ยงไปด้วยนะครับในการเลือกอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม อาจเป็นไปได้ในหลากหลายรูปแบบเช่นอาจจะเป็นที่โล่งว่างเปล่ามีความเหมาะสมห่างไกลชุมชนเช่นโรงยิมหอประชุมสนามกีฬาที่ห่างไกลจากชุมชนตามมาตรฐานทางการแพทย์หรือพื้นที่โล่งในโรงพยาบาล หรือสถานกักกันของรัฐทางเลือกลักษณะโรงแรมที่เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ สำหรับการบริหารจัดการภายในโรงพยาบาลสนามก็แบ่งเป็นโซนสีเช่นกัน โซนสีเหลืองสำหรับคนไข้ สีเขียวสำหรับเจ้าหน้าที่ สีส้มคือกระบวนการห้องน้ำและขยะติดเชื้อ ซึ่งออกแบบให้มีระบบบำบัดแยกเฉพาะไม่ไปยุ่งกับท่อน้ำเสียของสถานที่นั้นๆ โดยจะมีการใส่คลอรีนและน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อบำบัด และทดสอบน้ำในชุมชนละแวกใกล้เคียงว่ามีเชื้อโควิดหรือไม่ การออกแบบระบบดังกล่าวได้ผ่านความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งจากสบส กรมการแพทย์และกรมควบคุมโรคร่วมกันแล้วระยะแรกๆก็มีบ้างนะครับ ที่บางคนบางชุมชนก็ไม่เข้าใจ แต่ภายหลังที่เราได้มีการสร้างการรับรู้มากขึ้น ก็เกิดความร่วมมือมากขึ้นตามลำดับนะครับ มีการเสียสละพื้นที่ให้ใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็ยินยอมในหลายชุมชนด้วยกันนะครับ เราก็ได้มีการให้ข้อเท็จจริง สื่อสารให้กับคนในชุมชน ผ่านกลไกประชาคมท้องถิ่นและอสมนะครับ หากประชาชนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามอสมหรือโรงพยาบาลสนับสนุนประจำตำบลได้ตลอดเวลานะครับ เราไม่มีการปกปิดข้อมูล จะเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแจ้งเหตุ อะไรที่เห็นว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ เพื่อจะตรวจสอบป้องกันแก้ไขไม่ให้เชื้อออกจากชุมชน อันนี้ก็ไปดูเรื่องความมั่นคงด้วยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เฝ้าระวังกันแล้วนะทุกเรื่องยาเสพติดอะไรก็แต่ถ้าเราแจ้งกันมา วันนี้เรามีช่องทางหลายช่องทางด้วยกัน จะช่วยกันลดอันตรายจะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินไปด้วย ปัจจุบันในเรื่องโรงพยาบาลสนามนั้นก็ไม่เหลือในการต่อต้านแล้วนะครับ ไม่มีใครต่อต้านแล้วและมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่งตามความจำเป็นของสถานการณ์นะครับ มีการเตรียมความพร้อม มีบางที่ก็ใช้ไปแล้วบ้าง ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่เพียงพอนะครับ หากว่ามีการระบาดมากขึ้น เราก็ได้รับการติดต่อจากภาคเอกชนหลายรายในหลายจังหวัดเพื่อสนับสนุนพื้นที่อุปกรณ์ต่างๆสำหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอีกด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ ส่วนใหญ่เขาก็เห็นว่าถ้ามีหมอใกล้บ้านใกล้ชุมชนก็อุ่นใจไปด้วยนะครับ ตัวอย่างที่จังหวัดสมุทรสาครเราจำเป็นต้องใช้โรงพยาบาลสนามมาก เพราะมีการตรวจเชิงรุกมาก เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมที่หลากหลายนะครับ เป็นแหล่งผลิตสำคัญป้อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาคร ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของโรงพยาบาลสนามจำนวน แปด แห่ง ขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน เตียงนะครับ รองรับผู้ป่วยได้มากกว่า สามพันสองร้อย คน ในหลากหลายพื้นที่ เช่นสนามกีฬา ลานปฏิบัติธรรม โรงงาน อาคารอเนกประสงค์ และศูนย์การเรียนรู้ ที่สำคัญก็มีการมอบหมายให้โรงพยาบาลต่างๆ เป็นผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ซึ่งโมเดลศูนย์ห่วงใยคนสาครนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบความสำเร็จนะครับ ในการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามแห่งอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับ ทุกท่าน ขอบคุณให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่าย นะที่ช่วยกันเสียสละทุ่มเท นะเผชิญรับความเสี่ยงไปด้วยทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ประชาชนปลอดภัย เจ้าที่ปลอดภัยนะครับ นายกและรัฐบาลก็จะสบายใจขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ